น้อง มาเบิ่งจั่นบักพร้าวครับ ถือว่า ถือว่าจั่นนี่ถือว่ามีเกสรตัวตัวแม่ครับ เกสรตัวเมียหลายครับ แต่ว่าอาจสิบ่ติดลูกติดผลครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเกสรตัวผู้นี่ครับมันร่วงหมดแล้วครับเนี่ย ร่วงหมดแล้วครับ ร่วงหมดแล้ว ซึ่งเมื่อมันร่วงแล้วเกสรตัวแม่ที่เขาเอิ้นเป็นหน่วยบักพร้าวน้อยนี่มันก็สิบ่ได้รับการผสม ดังนั้น บักพร้าวหุ่นแรกๆนี่ มันจึงบ่ค่อยติดลูก เพราะว่ามันต้องอาศัยเกสรตัวผู้จากต้นอื่น โดยพาหะนำเอาเกสรมาโดยพวกแมลง เนี่ยครับ พวกแมลงนี่ตอมมาติดให้ ถ้ามันติดหมดนี่ก็ถือว่า พอสมควรครับสำหรับจั่นนี่ นี่ครับจั่นต้นอ่าผ่านๆมาก็คือกันครับนี่ก็ก็หล่นถิ่มหมดเพราะว่าเนื่องจากว่าเกสรตัวผู้เขานี่ครับนี่เนี่ยเขาร่วงหมดเนี่ยครับนี่เขาร่วงออก เมื่อเขาร่วงออกเขาก็บ่ได้รับการผสมครับนี่คือเกสรตัวแม่ครับนี่เนี่ยร่วงออกหมดก็บ่ติดกันนี่ก็ติดเป็นบางลูกครับนี่ลูกติดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นบักพร้าวนี่สังเกตว่าถ้ารุ่นแรกๆมันสิบ่ค่อยติดกัน เพราะว่าต้นอื่นยังบ่ทันมีเกสรตัวผู้ให้มาผสมพันธุ์ ตัวนี้ก็ถือว่าดกครับ ดกคือกันล่ะ แต่เพียงแต่ว่าเขายังบ่ติดครับ ก็นี่ยังหนังบ่ทันบ่พอสั้นครับนี่ยังตัดยังบ่ได้